ถ้าถามพี่พี่ว่าอะไรสำคัญที่สุดคือการเลือกที่ถูกต้องพี่อยากจะให้กำลังใจว่าเราผิดหวังในตัวคนอื่นเพราะว่าเราออกไปให้โอกาสเขา ยังไม่แย่เท่าเราผิดหวังในตัวเองที่เราไม่ทำอะไรเลย
สร้างแรงบันดาลใจให้คุณเป็นคนใหม่ในเวอร์ชันที่ดีกว่ากับ BetterMaker Podcast ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BetterMaker Podcast นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่า BetterMaker ของเราเนี่ยทั้งสาวทั้งสวยเก่งมีความสามารถและก็มีแรงบันดาลใจอีกเพียบนะครับ สวัสดีครับพี่อ้อมครับ
สวัสดีค่ะแทมสวัสดีทุกคนค่ะ
โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ได้มาคุยกับพี่อ้อมวันนี้นะครับโอเค อยากให้พี่อ้อมแนะนำตัวแบบสบายๆให้กับเพื่อนๆเราหน่อยครับ
ได้ค่ะพี่อ้อมนะคะพรพิมลผู้พัฒน์นะคะปัจจุบันแล้วกันนะคะปัจจุบันก็เป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรบริหารนะคะแต่ย้อนไปในอดีตแบบประมาณสัก
อืม
15-16 ปีที่แล้วก็เริ่มต้นทำธุรกิจแอมเวย์ตอนที่เป็นนักศึกษา
ครับ อืม
ตอนนั้น20กว่าๆเริ่มเปิดใจเริ่มเข้ามาศึกษาก็ทำธุรกิจนี้ควบคู่กับการเรียน
อืมครับ
จบมาก็ทำงานประจำเนาะตอนนั้นก็อยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะก็ทำงานเป็นสถาปนิกอยู่ที่บริษัทอสังหานะคะก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นี่แหละอยู่11 ปีค่ะ
อืม ครับ อืม 11ปีบริษัทเดียวเลยใช่ไหมครับ
บริษัทเดียวยาว
โอ้โฮ
11 ปีจนเป็นระดับเพชรบริหารก็ค่อยลาออกจากงานประจำตอนนี้ก็ธุรกิจแอมเวย์เต็มเวลานะคะแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษบ้างแล้วก็ช่วยธุรกิจที่บ้านสามีก็ทำเกี่ยวกับ
ครับ โอ้โฮ ครับ อืม
dealer รถยนต์
ครับ
ค่ะก็มีแบบรถยนต์แบรนด์ต่างๆก็มีโชว์รูมมีศูนย์บริการอะไรเงี้ย
อืมอืมโอ้โฮเยี่ยมยอดเลยเรียกได้ว่าเจอตั้งแต่นักศึกษา
ค่ะ ครับ
จนปัจจุบันก็คือทั้งทำธุรกิจ Amway ด้วยมีธุรกิจอย่างอื่นด้วย
ใช
สุดย่อดนะครับแล้วอยากรู้ว่าตอนนั้นที่เราเจอธุรกิจ Amway ครับพี่อ้อมพี่อ้อมเปิดใจจากอะไรตอนที่แบบว่าตัดสินใจเข้ามาศึกษา
คือตอนนั้นพี่อ้อมชอบสินค้าเพราะว่าเห็นเพื่อนเอาสินค้ามา
อืม
demo อ่ะ
ครับ
เฮ้ยมันน่าตื่นตาตื่นใจมากนะเฮ้ยเราเห็นสบู่เห็นอะไรที่เขาเอามา
อืม
test แล้วแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยหรอ
ครับ
แบรนด์ที่เราใช้อยู่เรานึกว่ามัน
อืม
โอเคมาตลอดเลยเฮ้ยสินค้า
เออ
Amway ดีกว่า มาดูราคาคุ้มกว่า
อืม
ถึงจะดูว่ามูลค่าตอนที่เราจ่ายละมันจ่ายเยอะกว่าแต่หารออกมาคุ้มกว่าก็เก็บเงินซื้อใช้ค่ะ
ครับ อืม ครับ
พอสมัครเป็นสมาชิกปุ๊บเพื่อนเข้าใจว่าเอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นเพชรในสายงานหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้เพื่อนก็ติดตาม follow up ตามปกติเพื่อนก็หนีค่ะหนีเลย
ครับ อืม
บอกว่าเฮ้ยไม่เอาไม่ใช่แนวเราไม่สนใจนะ
อืม
จน เกือบจะเรียนจบเรามีโอกาสได้ไปต่างประเทศ
ครับ อืม
คือตอนนั้นเนี่ยเป็น เหมือนเราแบบเด็กเนิร์ดประจำคลาสอะแบบคะแนนรวมๆนะจบเกียรตินิยม
ประจำคลาส ครับ อืม
เหรียญทองอีก
เหรียญทองด้วย
แบบ3จุดปลายๆอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ย
ครับ
way เราก็คือ way ที่เราเรียนมาแหละเดี๋ยวเราก็จบไปแล้วก็ทำงานออกแบบที่เรารักที่เราชอบ
อา ครับ
ปรากฏว่า
อืม
เหมือนเราได้ไป น้องแทมนึกออกไหมเราชอบอะไรมากๆปุ๊บเราก็ไปสุดอะ
ครับ
ไปสุดเสร็จเราพยายามหาเฮ้ยเราจะไปเมืองนอกไปดูงานไปทำอะไรดีประกวดดีไหม
อืม
ก็สุดท้ายชนะปุ๊บได้ไปต่างประเทศทริปนั้นน่ะเปลี่ยนชีวิตเลย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเป็นการไปเที่ยวฟรีครั้งแรก
อื
แต่ตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่า
ม
เฮ้ยแบบนี้ดีจังเลยกลับมาเมืองไทยเนี่ยเราจะหาทำอะไรอีกดีให้มันได้แบบเนี้ย
อยากไปเที่ยวต่างประเทศอีก
ใช่แล้วฟรี
ครับ
เฮ้ยเราอยากจะได้ชีวิตแบบนี้อีกอะต้องทำอะไรอีกอ๋อเราก็ต้องกลับมานอนดึกอดหลับอดนอนทำงาน ไปหาเงินอีกใช่ไหมเพื่อได้กลับไปต่างประเทศอีกใช่ไหมมันก็วนเวียนอยู่ในหัวตอนนั้นคือ
ครับ อืม ครับ อืม
มันเริ่มมีโจทย์ชีวิตละแล้วเพื่อนอะบอกว่าเนี่ยถ้าทำธุรกิจแอมเวย์ประสบความสำเร็จนะ
ครับ
เขาจะมีทริปพาไปเที่ยวต่างประเทศฟรีเราบอกโอ้ยเราก็ไป
อืม
เฮ้ยแต่มันไม่เหมือนกันนะ
ครับ
อันนั้นคือเราไปเพราะว่าเราแลกไปเป็นจ็อบไปอ่ะ
แบบว่าอืมๆๆ
แต่ถ้าทำธุรกิจแอมเวย์ประสบความสำเร็จอ่ะมันจะได้แบบนี้แบบนี้แรกๆไม่เข้าหัวเลยเราเริ่มโตแล้วเริ่มดูอาจารย์เริ่มดูรุ่นพี่เริ่มดูเจ้าของบริษัทที่เราไปฝึกงานเขาหมดเวลาไปกับการทำงานนะแล้วหลังเลิกงานเขาทำอะไรเราดูแบบชีวิตเขาทุกด้านมากขึ้นพี่อ้อมก็เลยเริ่มมองหาอะไรที่มันจริงจังมากขึ้นแทนที่เราจะทำแต่งานที่เราถนัดอย่างเดียว
อืม อืม ครับอืม อืม ครับ
วันนั้นก็เลยกลับไปถามเพื่อนว่าแอมเวย์ที่ทำนี่มันเป็นยังไงนะ
อืม
เล่าให้ฟังอีกรอบได้ไหม
ครับ
เขาก็เลยพาเราไปนั่งอธิบายวันที่โตแล้วนะเราก็ไปสรุปใจความสำคัญของอาชีพเราว่าเราออกแบบได้ทุกอย่างเลยยกเว้นชีวิตเราเอง
ครับ อืมอ๋อ โอ้โฮ
ใช่
อิมแพ็กมากนะประโยคนี้
ใช่
ออกแบบได้ทุกอย่างยกเว้นชีวิตเราเอง
ยกเว้นชีวิตเราเอง
แล้วจุดที่หลังจากนั้นพอเราเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับที่แบบตัดสินใจทำจริงจังแล้วไอ้ตรงนั้นคืออะไรครับของพี่อ้อม
วันที่ได้เห็นว่ามันมีความหลากหลายของคนที่ทำธุรกิจแอมเวย์มากกว่าแค่แบบเพื่อนเราอะเพราะเราเห็นภาพเอ้ยเพื่อนเรานักศึกษาเนาะ
อืม ครับ อา
ปรากฏว่าไป center เอ๊ะ คนนี้เขามีธุรกิจส่วนตัว
อืม
จริงๆดูโอเคอยู่แล้วนะทำไมถึงมาทำธุรกิจแอมเวย์เพิ่มเราเอะใจเสร็จแล้วเราก็ไปเห็นคนที่ด้อยกว่าเราค่ะแทม
อืม
เหมือนเราอะมั่นใจว่าเราจบไปเราไม่ลำบากหรอกนะยังไงเราก็มีปริญญาเราก็ไปสมัครงานได้แต่ว่าน้องบางคนเขาการศึกษา
ครับ อืม
ต้นทุนชีวิตต้นทุนครอบครัวอาจจะด้อยกว่าเรามากๆเลยแต่เขาทำธุรกิจนี้ได้แล้วผลลัพธ์ดี
อืม ดีด้วย
ดีไม่แพ้งานที่เราคิดว่าเราจะทำอ่ะ
ครับ
แบบโอ้โหรายได้แบบนี้ได้เที่ยวต่างประเทศแบบนี้ดูแลพ่อแม่ได้ดีบุคลิกดีไม่ดูไม่รู้เลยว่า
อ้อ อ้อ
background คือ
แบบนี้
มาจากสังคมที่ไม่ได้ช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีง่ายๆอ่ะ
อืม คือ ครับอืมๆๆครับ
แปลว่าธุรกิจเนี้ยมันไม่ใช่แค่สอนขายของแหละ มันต้องพัฒนาคนได้มันต้องมีอะไรที่คุ้มค่าพอที่คนที่มีฐานะอยู่แล้วยัง
อืม
จัดเวลามาทำแล้วมันก็ต้องไม่ยากืเกินไปที่คนที่ต้นทุนไม่ดีสามารถทำได้
ครับ อ ม แล้วตอนเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับแบบว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงเยอะไหมในการที่แบบว่ามาทำธุรกิจแอมเวย์
เยอะมากค่ะ
ยังไงครับพี่อ้อม
จัดการเวลาก่อน
อืม
อย่างแรกคือตอนเราเรียนเราว่างเนาะแต่ทำงานมันไม่ได้มันคือแบบ
ผมว่าไม่ง่ายนะพี่อ้อม
ใครๆที่ทำงานอื่นคู่กับงานประจำอะค่ะ
อืม ครับ
พี่ว่าก็โหดหมดเพราะว่า แทนที่เราจะเหนื่อยทั้งวันเนาะกลับบ้านเสร็จทิ้งตัวลงนอนดู Netflix
อืม ครับ
เราจะต่อสู้กับจิตใจ
ตัวเอง
ความอยากพักผ่อนของเราเองมากกว่า
อืม ครับ
ค่ะบริหารเวลาบริหารเป้าหมายในชีวิตคือตอนเรียนหนังสืออะความยากของพี่มีอยู่เรื่องเดียวคือที่บ้านไม่เห็นด้วยเขาเชื่อว่าเราไม่ทำไม่ได้อะเพราะเขาเห็นเพื่อนเขาทำไม่ได้
อืม อืม ครับ
เขาก็จะมีภาพว่าอ๋อแอมเวย์มันจะต้องแบบขายแบบนี้สไตล์นี้แล้วก็เอาหน้าเพื่อนมาปนกับหน้าเรา
อืม ครับ
เขายื่นคำขาดเลยว่าต้องเลิก
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเทคโนโลยีมันไม่ได้เหมือนตอนนี้ค่ะเมื่อก่อน
อืม
ต้องกลับดึกกว่านี้เวลาไป meeting อย่างเงี้ยมันต้องเดินทางไป
ครับ
บางวันเรากลับ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
แล้วอะไรที่ทำให้พี่อ้อมแบบว่ายังยืนหยัดในการโอเคทั้งเดินทางทั้งตั้งใจในการทำธุรกิจ
คือเราเห็นภาพไปแล้วอะ
อืม
เราเห็นภาพของสิ่งที่อาชีพเราจะให้อะสิ่งที่คนที่บ้านรู้สึกว่ามันดีอะค่ะเราเห็นภาพไปแล้วว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงอะว่าอาชีพที่เราทำอะสุดท้ายมันจะไปเจอชีวิต
ครับ อืม อืม
กลับดึกๆแบบเหมือนรุ่นพี่เราไปตลอดชีวิตอยู่ดีงานเราก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหา
แบบนี้อืม ครับ อืม
แต่ว่าที่บ้านเราไม่รู้
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเราเรียนอยู่ความ คนที่รู้ที่สุดคือตัวเราอะเพราะเราไปสัมผัสกับอาชีพนี้แล้วเราผ่านการฝึกงานเราทำอะไรต่างๆเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะเจอแบบนี้ในอนาคตเพียงแต่ที่บ้านเราอะ
อืม อืม
เขายังไม่เห็นตรงนั้นเหมือนเรา
ครับ
พี่ก็ค่อยๆอธิบายให้เขาเห็นแต่เขาไม่ได้เห็นทันทีนะคะแทม
ครับ
เขารู้สึกว่าเราดีขึ้นใจเย็นขึ้นเมื่อก่อนก็เถียงเถียงเถียงเงี้ย
ครับ
พอเราเริ่มอยู่ในสังคมของธุรกิจแอมเวย์มันสอนเรื่องคนให้เราค่ะให้เราเข้าใจคนอื่นเข้าใจมุมของพ่อกับแม่
อืม อืม ครับ
โอเคเราใจเย็นเราค่อยๆให้เขาเห็นความสำเร็จไม่กี่เดือนก็โอเคลดค่าขนมลง
ครับ
ผ่านไปปีนึงขอจ่ายค่าเทอมเอง
อืม
แบบนั้นอ่ะ
อา
เขาก็เริ่มแบบเฮ้ยเราก็ไปของเราได้เนาะ
อืมๆครับ
ที่สำคัญคือโดยรวมๆแล้วเราดูมีความสุขขึ้น
ครับ
เขาบอกว่าที่เขาให้เราทำต่อมีอยู่เรื่องเดียวเลยคือเขารู้สึกว่าเราสนุก
อ
พอพูดถึงแอมเวย์อ่ะเขาจะรู้สึกได้ว่าสัญญาณของเราคือแบบคึกคักตื่นเต้น
ื ม ครับ
ไม่ดูเหนื่อยเราไม่ได้ทรมานอะไรเขาก็ปล่อยให้เราค่อยๆทำ
ว้าวโอเคครับคิวโอ้โฮสำคัญมากนะครับในการที่คนมองมาแล้วแบบว่าเออเรารู้สึกว่าทำแล้วมีความสุขดีเลยแล้วถ้าสมมุติว่ามองย้อนกลับไปอย่างงี้ครับพี่อ้อมพี่อ้อมคิดว่าอะไรคือแบบว่าเรื่องสำคัญในการที่แบบว่าเฮ้ยพอเราเริ่มต้นถ้ามองย้อนกลับไปมันอาจจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่เร็วมากขึ้น
ตอนนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะบอกตัวเองว่าช่วยคิดมากให้น้อยลงกว่านี้หน่อย
อืม
อย่าไปกังวลอย่าไปกลัวว่าคนอื่นเขาจะมองเรายังไงเยอะเกิน
ครับ
ความไม่มั่นใจ อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าทำแบบนี้คนนู้นจะมองเรายังไงคนนี้จะมองเรายังไงมันวนอะแทมมันแบบ
ครับ อืมๆครับจริงๆๆๆครับ
วกวนหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเนี้ยจนทำให้เราขยับตัวไม่เร็ว
อืม
จะทำอะไรทีคิดเยอะ
อืม
อันนี้มันจะดูดีไหมพูดแบบนี้เขาจะแบบโอเคไหม
ครับ อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วอะหลายๆครั้งที่เราคิดแล้วคิดอีกสุดท้ายทำออกไปอะมันไม่มีอะไรเลย
อ้อ
ไอ้ที่เราแบบนั่งกลัวเป็นอาทิตย์อาทิตย์อะก็แค่แบบ
ครับ
เขาปฏิเสธแล้วไง
อืมอ๋อเช่นสมมุติว่าเฮ้ยจริงๆเราอยากจะชวนเพื่อนคนนี้ อาแล้วเราก็คิดเยอะเฮ้ยเขาจะคิดอะไรนะ
เราก็คิดเยอะ คิดอยู่นั่นน่ะพูดยังไงใช้วิธีแบบไหนดี
ครับ
พาไปให้คนนู้นคนนี้ดีไหมแบบวางแผนสารพัด
อืม
สุดท้ายเวลาจะชวนมันก็แค่แบบความรู้สึกที่ดี
อืม
ที่พูดออกไป
ครับ
เพื่อนรับรู้ได้เขาก็อาจจะพร้อมเขาก็เข้ามาบางคนคือเราทำดีทุกอย่าง
อืม
perfect ปุ๊บ
ครับ
จังหวะชีวิตเขา
เออ
มันยังไม่ใช่
อืม
หรือบางคนที่เราแบบไม่ได้คาดหวังอะไรเลยอะทำด้วยความรู้สึกสบายใจ flow ไปของเราอะเฮ้ยผลลัพธ์ดี
ก็มาเออ
อะไรแบบนั้นนะคะ
อ
เหมือนพือเราโตขึ้นย้อนกลับไปมองโหมันไม่น่าคิดมากเลยรู้งี้ทำตั้งแต่ปีแรกแล้วรู้งี้แบบใส่แบบเนี้ย
ม ครับ อืม ครับ
ตั้งแต่ปีแรกๆและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่ามันเป็น process นะถ้าเราไม่ผ่านจุดนั้นมาเราก็อาจจะไม่รู้ว่าอะไรที่เรียกว่าคิดมากไปอันนี้ปลอบใจตัวเอง
ครับ อืมก็จริงครับ <chuckles> จริงๆพี่อ้อมคิดว่ามีอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าตกผลึกว่าโอ้โฮเรื่องนี้แบบ
<laughs> ก็
โคตรสำคัญเลยหรือว่าเป็น lesson learn ในบทเรียนที่ผ่านมา
ในชีวิตเลยเนาะ
ใช่ครับ
พี่คิดว่าการเลือกค่ะ
การเลือก
ใช่
ครับ
เพราะว่า มันเป็น จุดเริ่มต้นเพราะเวลาที่เราเลือกต่างกันอะ
อืม
มันเหมือนทางแยกอะ
ครับ
คนนึงเลือกซ้ายคนนึงเลือกขวา แล้ว กว่าจะอ้อมมาเจอกันที่ปลายทางบางทีมันอาจจะไม่เจอกันเลยถูกไหมคะเพราะว่าเราเลือกคนละทาง
อืม ครับ
คือในทุกๆทางแยกของชีวิตมันจะมีอย่างน้อยซ้ายขวาเสมอบางคนมีให้เลือกหลายทางด้วย
อืม ครับ
ทีเนี้ยพอเราเลือกเราก็ต้องรับผิดชอบต่อการเลือกนั้น
อืม
เช่น เราเลือกที่จะตั้งใจทำงานชิ้นเนี้ยเราก็ต้องไม่เลือกอย่างอื่นถูกไหมแทมเราก็ต้องสละโอกาสอย่างอื่นทิ้งไปเพราะแบบเวลาจะมีจำกัดทรัพยากรเรามีจำกัด
ครับ ถูกต้องครับ อืม
ถ้าถามพี่พี่คิดว่า คนทุกคนในที่เรานั่งอยู่ทุกวันนี้หรือคนที่ฟังอยู่ทางบ้านตอนนี้มันเราผ่านการตัดสินใจเลือกเรียน
ครับ อืม
เลือกทำงานเลือกจะ เลือกคู่แบบนี้เลือกจะอยู่อาศัยแถวนี้
ครับ อืม
แล้วก็ไม่เลือกอีกหลายอย่าง
อืม
เราเลือกไม่กี่อย่างแต่เราทิ้งอย่างอื่นไปค่อนข้างเยอะ
ครับ
ซึ่งนั่นน่ะมันหลอมให้เรากลายเป็นตัวเองในปัจจุบัน ถ้าถามพี่พี่ว่าอะไรสำคัญที่สุดคือการเลือกที่ถูกต้อง
อืม
เลือกที่จะคิดแบบไหนสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันน่าทำจังเลยอะ
ครับ อืม
เราไม่พูดถึงแอมเวย์อย่างเดียวนะสมมติเราเจอโอกาสอย่างนึงอะมันดูดีจังเลยอะแต่ว่าเราไม่มั่นใจว่าเราทำได้หรือเปล่าเราเลือกจะคิดกับมันยังไง
ครับ ครับ
ฉันว่ามันดีนะแต่ฉันคงทำมันไม่ได้หรอก ลาก่อนสมมติ
อืม
กับอีกคนนึงเลือกที่จะคิดว่าดีจังเลยนะ ทำยังไงให้ทำได้
เออ ครับ
ตั้งคำถามไม่เหมือนกัน เลือกที่จะ action กับโอกาสนั้นไม่เหมือนกันคนละโลกซ้ายขวา
อืม
ส่วนอีกเรื่องนึงที่สำคัญไปมากกว่าการเลือกคือ มีช้อยส์เยอะมากจนไม่เลือก
อืม ซึ่งจริงๆเป็นยุคนี้เลยนะยุคนี้คือมีอะไรให้ท่านเลือกเยอะมาก
ใช่พี่ก็เลยคิดว่าตอนนี้คนไม่ได้มีปัญหาเรื่องไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
<laughs> มีอะไรให้ทำเยอะมาก
เออ
แต่ เลือกไม่ถูก
ไม่ถ่วก
<laughs> แบบ
เลือกไม่เถือก
เลือกไม่ถูก
ครับผม
<laughs> เลือกไม่ถูกหรือว่าไม่ยอมเลือก เพราะว่ากลัวเลือกแล้ว
อืม มันไม่ปัง
มันไม่ปัง
ครับ อืม
สำหรับพี่ที่มองย้อนเวลากลับไปเราอาจจะโชคดีที่เรา เลือกอะ
ครับ
เราเลือกแล้วแบบพี่ก็ตัดช้อยอื่น
ครับ
ออกไปเยอะมากเลยนะโอกาสอย่างอื่นเช่น
อืม
มีงานดีๆมาเสนอ
ครับ
ตอนนั้นทำงานอยู่ที่บริษัทเนี่ยมันก็มีคู่แข่ง
อืม
มาจีบเราไปทำ
ครับ
กับเขา offer เงินเดือน2เท่า
อืม
ไปไหม
ไป
ผมไม่ต้องคิดเยอะเลยใช่ปะ
<laughs>
offer มา2เท่าอย่างเงี้ย
ครับ
เราเลือกอะไรก็ได้เราเลือกไปกับไม่ไปแต่ว่าพอเรามานั่งคิดถ้าเราไป
อืม
เงินเดือน2เท่านั้นเขาคาดหวังอะไรนะ
อืม ก็งานความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น
เอาใช่เวลาที่เราจะต้อง
Sacrifice ไปเพิ่ม
ใช่ที่เราต้อง manage ใหม่เพราะว่ามันเขาคงไม่ได้จ้างเราแบบด้วยเงินเท่านี้เพื่อให้เราทำงานหนักเท่าเดิม
ครับ ครับ อาใช่ๆ
ถูกไหมคะ แล้วตอนนั้นเราเข้าใจธุรกิจ Amway เรากำลังสร้างไปแล้วแม้ว่ารายได้มันจะยังไม่ได้สู้ทางนี้นะแต่เรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเราลงเวลากับสิ่งเนี้ยผลลัพธ์เราจะไม่เหมือนกับ
ครับ อืม
ไปรับเงินเดือน2เท่าฝั่งนั้นนะ
อืม
ก็เลือกละเสียดายไหมเสียดายนะ
ครับ
มันต้องตัดสินใจตัดใจทิ้งอ่ะ
อืม
อยากไปเรียนต่อเมืองนอกไหมโอ้อยากมาก
ครับ
คือรุ่นพี่เพื่อนพี่แทบจะทุกคนเรียนจบจุฬาปุ๊บ ต่อโทเมืองนอกเป็นเรื่องปกติ
อืม
เราไม่ไปอ่ะผิดปกติ
ครับ
แต่พี่รู้สึกว่า เราเข้าใจธุรกิจ Amway แล้วอะพี่รู้สึกเป็นคำพูดของพี่ท่านหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่นะใน Amway นะเขาบอกว่า Amway นะถ้าทำสำเร็จนะเรื่องอื่นเรื่องเล็กคือถ้าทำธุรกิจ Amway ประสบความสำเร็จอะ เรื่องอื่นหมายถึงเรื่องเงิน
ครับ
กับสิ่งที่เราอยากได้อะ
อ
มันเป็นเรื่องเล็ก
ืมครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปไล่เก็บไล่ทำ
มันจะตามมาเอง
เรื่องพวกนั้นทีหลังอะก็ยังไม่สายแล้วก็คือเรามานั่งถามตัวเองเราอยากไปเรียนต่อต่างประเทศเพราะอะไรวะ
ครับ อืม อยากไปเที่ยว
นอกจากเท่แล้วนอกจากเท่แล้วนอกจากได้โปรไฟล์แล้วเราก็อยากเอามาอัพรายได้ถูกไหมคะ
ครับ
เราคงไม่ไปเรียนเมืองนอกเพื่อกลับมาจะมารับเงินเดือนเท่าเดิมหรอก
อืม
ถูกไหม
อืม
และไอ้เงินที่เพิ่มขึ้นอะเราหาจากอย่างอื่นได้ไหมโดยที่ ไม่ต้องไปเบสกับมันอะ
ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่ากลับมามันจะได้หรือเปล่าถูกปะ
อืมใช่
เราก็คิดซะว่าเราเรียนปริญญาโทกับ Amway ก็ได้วะ
ครับอ๋อ โอ้โฮอันนี้เป็น
อยู่เมืองไทย
<tsk> เออ
อยู่เมืองไทยดูแลพ่อแม่ต้นทุนน้อย
ครับ โอเคครับสำคัญที่สุดก็คือการเลือกเนาะบทเรียนที่พี่อ้อมได้มาคราวนี้หลายคนน่าจะอยากรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างพี่อ้อมเองก็คือตั้งแต่นักศึกษาจนถึงปัจจุบันเลือกธุรกิจ Amway มาโดยตลอด
ค่ะ
ได้ผลลัพธ์อะไรบ้างซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะมี การ์ด ให้12ใบนะครับเป็น Better Formula ทั้ง12ใบ
เปิดแผ่นป้าย
เปิดแผ่นป้ายครับว่าเฮ้ยอยากให้พี่อ้อมเลือกมาว่า3ใบรู้สึกว่าเนี่ย3สิ่งนี้แหละสิ่งที่ใช่ในการที่เราทำธุรกิจ Amway มานี่คือผลลัพธ์ที่เราได้
อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ
1 ครับผม
อันนี้ที่สุด
โอเค
อันนี้สองอันนี้เนี่ยเป็น
2 อัน
basic เลยส่วนอันนี้มันต้องไปด้วยกันเนาะแต่ว่าความตั้งใจต้องมาก่อนแต่ยังไงเราก็สนุกอยู่แล้วโอเค
ครับผม ฮึบ โอเค
3F ค่ะ
ครับผมอยากให้พี่อ้อมเล่าแต่ละ F นิดนึงว่าแต่ละอัน มันยังไงครับพี่
มัน touch เราตรงไหนอ่ะเอาข้อแรกก่อนเลยคือถ้า
ครับผม
Amway ไม่มีอันนี้พี่อ้อมก็ไม่ทำ
อันไหนครับ
สองอันนี้
Freedom กับ Fairness
ใช่คือสองอันเนี้ยค่ะ
ครับผม
keyword ของการที่ Amway มันเหนือกว่างานใดๆที่เราเคยใฝ่ฝันมาคือทำสำเร็จแล้วอ่ะมันมีอิสรภาพอิสรภาพไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่ทำอะไรอีกเลยนะ
อืม ครับ อืม
อิสรภาพในความหมายของพี่หมายถึงเราสามารถเลือกที่จะทำอะไรก็ได้
ครับ
นานแค่ไหนก็ได้กับใครก็ได้ตราบที่เรา
อืม
ต้องการอ่ะ
ครับ
และถ้าเกิดเราไม่มีอิสรภาพทางการเงินเราก็จะแบบไม่มีอิสรภาพที่ไปปลดล็อกเรื่องอื่น
ตรงนี้ อืม
งั้น freedom คือ number one
ครับ
ที่พี่เลือกธุรกิจ Amway
อืม
เพราะว่าตอนเราทำเราก็อิสระไม่มีเจ้านาย
อืม ครับ
คือเราไม่รับคำสั่งใครใน Amway เลยนะ
อืม
ใช่ไหมทำว่าไหมเราไม่รับคำสั่งใครเลย่นะหมายถึงว่าพี่ชอบเวลาที่ทุกคนมีความเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง
ครับใชๆๆ ครับ
มี freedom ที่จะคิดแล้วแบบ create อะไรเองได้
อืม
โดยที่ยังอยู่ภายใต้แบบกฎจรรยาบรรณเนาะงั้นธุรกิจนี้มันก็เลยตอบโจทย์เรื่องของการสร้างผู้ประกอบการจริงๆเพราะว่า
ครับ
freedom
อืม
อันนี้เลยค่ะแต่ถ้า freedom เราไม่แฟร์ก็เราก็จะไม่มี
ก็
motivation เนาะถูกไหมเหมือนกับเรารู้สึกว่าทำไปเสร็จแล้วคนข้างบนก็ได้แบบเนี้ยพอเราเคลียร์เรื่องเนี้ยพี่อ้อมก็เลยตัดสินใจทำธุรกิจ
ครับ ได้ เออ
Amway แบบจริงจังเลยตั้งแต่เราเคลียร์ว่า
อืม
เฮ้ยโมเดลธุรกิจ Amway เนี่ยมันไม่ใช่ลูกโซ่พีระมิด
ครับ
แบบที่เราเข้าใจนะ
อืม
มันเป็นแค่การจ่ายเงินปันผลไปให้คนที่ทำงานมากกว่า
ครับ
พี่ happy มากเลยแล้วพิสูจน์แผนด้วย
อืมพิสูจน์แผนด้วย
พิสูจน์แผนมาแล้วด้วยว่าคนที่มาก่อนเราเนี่ย ประสบความสำเร็จคือตัวเราสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่า
มากกว่าครับ
คนที่มาก่อนเราได้จริงๆสุดยอด
แฟร์มาก
สุดยอดอันนี้บอกเลยของจริง
ครับของแท้
ของแท้แล้วสุดท้ายจริงๆอยากจะคือทำอะไรก็ต้องมีโฟกัสอะค่ะ
ครับ
มีคนไปถามวอร์เรน บัฟเฟตต์กับบิลเกต
อืม
นี่คือคำที่ เป็น key success ของวอร์เรน บัฟเฟตต์กับบิลเกต
อ๋อ
ให้เขียนมาหนึ่งคำว่าอะไรที่ทำให้เขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก
ครับ ครับ
แบบหลายปี
อืม
ต่อเนื่องเนาะในอดีตปัจจุบันก็น่าจะติด top 5 อยู่เหมือนเดิมเขาเขียนคำนี้พร้อมกันเลยค่ะ
โฟกัส
คือคำว่าโฟกัสใช่
ว้าว
เขาบอกว่า อันนี้ยืมคำมาเนาะคือเวลาจะทำอะไรอ่ะบางครั้งอ่ะถ้าเรามีสมาธิกับมันมีสติกับการทำสิ่งนั้นมากๆอ่ะ
ครับ อืม
เราจะรู้เลยว่าโลกมันเปิดทางให้เราอะค่ะแทม
อืมโอ้โฮอันนี้ดีมากครับ
สิ่งที่มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้มันก็จะเป็นไปได้ สิ่งไหนที่เราโฟกัสมันจะขยายอ่ะ
ครับ
มันจะเติบโตมันจะขยาย
อืม
แล้วเวลาที่เรารู้สึกว่าอะไรบางอย่างมันแบบมันไม่ง่ายเลยอะค่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังหมกมุ่นกับมันไม่มากพอ
ครับ ครับ
ไม่นานพอแต่ถ้าเราเริ่มแบบทบต้นโฟกัสกับแอมเวย์จริงจังอะสัก
ครับ
3 ปีอะให้5 ปีเลยอะ ไม่มีทางที่เราจะไม่เห็นความ มหัศจรรย์
อืม
ของการเติบโตแบบทวีคูณด้วยคำว่าเครือข่ายค่ะพี่ก็เลยคิดว่า3อันเนี้ยสำคัญมากเลยเหตุผลที่ทำแอมเวย์เพราะว่าได้อิสระ
ครับ ครับ ครับ
เหตุผลที่จะเลิกทำเพราะว่ามันไม่แฟร์แต่มันแฟร์
อืมครับ
แล้วก็สุดท้ายคือถ้าอยากประสบความสำเร็จอันนี้เป็น key success คือแบบลองตั้งใจโฟกัสกับมันจริงๆจังๆดูค่ะ
ต้องโฟกัส โอ้โฮ
เฮ้ยพูดด
เด็ดเดือีดเด็ดเดือดนะครับตอนนี้คือต้องบอกว่าโอ้โฮ
ดี
โอ๊ยนะครับ ลุกลี้ลุกลนแล้วตอนนี้อยากออกไปทำงาน Secret of Better ของพี่อ้อมคืออะไรเช่นแบบว่า รู้สึกว่าเนี่ยสิ่งนี้แหละถ้าเราทำเนี่ยมันจะทำให้ทั้งตัวเราเองพัฒนาขึ้นชีวิตดีขึ้นหรือว่าธุรกิจดีขึ้น
ดีอ่ะยังเลือกได้อย่างหนึ่งใช่ไหมงั้นเอาอันนี้เลยนี่
อะ <laughs> โอเค
นะคะ
ฟัน
มีทั้งหมดเนี้ยแต่ถ้าเราทำแล้วมันไม่สนุกอะค่ะ
อืม
3อย่างนี้ก็คือแบบไม่มีประโยชน์สำหรับพี่คือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องสนุกกับมัน
อืม อืม
เราอาจจะจริงจังนะ
ครับ
แบบเอ้ยเราเป็นคนจริงจังตั้งใจหรือเราเป็นคนเล่นมากๆก็ได้ยิ่งดีเลยเพราะว่าความสนุกเนี้ยมันจะทำให้เราทำสิ่งนั้นได้นาน
อืมถ้าทำใบหน้ามิ่วคิ้วขมวด ก็อาจจะไม่ work ต้องทำให้มันสนุก
ใช่บางทีมันไม่เห็นผลบางทีมันไม่เห็นผลหรอกทำไปช่วงแรกๆมันไม่ค่อยเห็นผลไม่มีอะไรสักอย่างที่มันแบบทำปุ๊บสำเร็จปั๊บ
อืม เห็นปั๊บอืม
แต่ถ้าเราหาความสนุกจากการทำสิ่งนั้นได้อะค่ะ
ครับ
เช่นแบบให้กำลังใจตัวเองอะเฮ้ยมาถึงขนาดนี้ก็เก่งแล้วเอาจริง
อืม
ถูกไหมคะวันวันนึงทำตั้งหลายอย่างเนี่ย
ครับ จริงๆๆเออตบไหล่ตัวเอง
เก่งมากเก่งมาก ให้กำลังใจตัวเอง
อืม
แม่งสุดยอดพอเวลาเราสนุกอะเราจะคิดไม่เยอะ
ครับอ
เหมือนเวลาเรามันกับอะไรบางอย่างอะเล่นเกมแล้วสนุกอย่างเงี้ยก็ไปได้เรื่อยๆทั้งคืนใช่อยากเล่นเรื่อยๆทั้งคืน
ืม ครับ อยากได้เล่นเรื่อยๆอีกตาอีกตาอีกตาเออ
ตายก็เริ่มใหม่ตายก็เริ่มใหม่แต่ถ้ามันไม่สนุกตายก็ท้อ
ครับ อืมครับ
ใช่ป่ะคะแบบเอ้ย game over ไปเลยดีกว่า
อืม
แต่แอมเวย์เป็นเกมยาวเพราะฉะนั้นใน2ปี3ปีที่เราต้องตั้งใจทำอะถ้าเราหาความสนุกจากมันไม่ได้
ครับ
เราต้องสร้างมันขึ้นมาเองค่ะ
อืม
อย่ารอให้ความสนุกเข้ามาหาเรา
ครับต้องสร้างมันขึ้นมาเอง
ต้องสร้างมันขึ้นมาเอง
หาความสนุกในสิ่งที่เราต้องทำให้เจอ
ใช่หาให้เจอสร้างมันออกมาให้ได้อยู่กับทีมช่วยได้
ครับ
อยู่กับเพื่อนๆที่มีเป้าหมายเดียวกันโฟกัสเรื่องเดียวกันช่วยได้
อืม ครับ อืม
ทำคนเดียวก็อาจจะแบบ มันไม่มันอะเนาะ
อืมครับโอ้โฮสุดยอดหาความสนุกให้เจอพีกมากสุดท้ายครับพี่อ้อมอยากจะให้ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยที่กำลังฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่ว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นกำลังใจให้เขาในการที่เขากำลังจะสู้หรือว่าคนที่กำลังจะศึกษาเข้ามาศึกษาใหม่ๆ
วิ อยากจะบอกทุกคนที่กำลังดูอยู่ฟังอยู่ตอนนี้ค่ะว่า มันไม่มีความสมบูรณ์แบบในโลกนี้
อืม
บางทีเราคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ มันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
คือพอมีความคาดหวังแน่นอนอ่ะมันมี hope ได้นะคะแต่ว่า hope กับ expect อ่ะมันไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่แน่นอนเวลาที่เราลงมือทำอะไรบางอย่างมันจะมีความผิดหวังเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
พี่แบบอยากจะให้กำลังใจคนที่ อยู่เฉยๆอ่ะไม่ค่อยผิดหวังหรอกแทม
อืม
แต่พอเราเริ่มมีเป้าหมายอยากทำอะไรเพิ่มอ่ะเราเอาตัวออกไปมันจะเจอปัญหา
ครับ
พอเจอปัญหามันก็เป็นความผิดหวัง หลายๆครั้งเราก็จะผิดหวังในตัวคนอื่นถูกไหมเอ้ยทำไมเขาปฏิเสธ
อืม ครับ
ทำไมเขาไม่คิดเหมือนเรา
อืม ทำไมเขาไม่เข้าใจ
ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้
อืม
hurt ไหม
ครับ
hurt นะ ทำไมเราหวังดีเขามองไม่เห็น
อืม
ในหลายๆเรื่องนะคะทั้งธุรกิจด้วยทั้งเรื่องส่วนตัวด้วย
ครับ
นะคะ พี่อยากจะให้กำลังใจว่าเราผิดหวังในตัวคนอื่นเพราะว่าเราออกไปให้โอกาสเขา ยังไม่แย่เท่าเราผิดหวังในตัวเองที่เราไม่ทำอะไรเลย
อืม
แล้ว คาดหวังในตัว คนอื่นน่ะให้น้อยลง คาดหวังกับตัวเองแต่ไม่กดดันน่ะ
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่เป็น ศิลปะเหมือนกันนะ
ใช่ผมคิดเหมือนกันว่าเป็นศิลปะ มันเป็นอาร์ตเหมือนกัน
มันแบบ เส้นไหนอะที่มันจะ ทำให้เรามีความสุขในการทำงานแบบเราคาดหวังเรามีเป้าหมายอะแต่เราไม่กดดันตัวเองจนเกินไปแต่ส่วนตัวพี่คิดว่าอย่างนี้ค่ะแทมพี่คิดว่าการที่เราตึงนิดๆอะมันเป็นปกติของชีวิตเนาะ
อืม
เวลาเราทำอะไรบางอย่างมันมีพลังงานส่งออกมาขับรถมันก็ยังต้องมีของเสียออกมาจากรถใช่ไหมคะเวลาเราลงมือทำอะไรบางอย่างอะเราจะทำแบบ
ครับ
work life balance จังเลยสุดๆมันเป็นไปไม่ได้แต่มันแบบต้องเป็นความตึงที่
<chuckles> ครับ พอดี
กำลังดี
ครับ
การฝึกที่จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยสุดยอดแล้วเราอะ
อืมครับ
แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
อา
พรุ่งนี้เอาใหม่
ครับ
อะไรแบบเนี้ย
จริงๆแค่นี้ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่มัน heal ใจแล้วมันไปต่อได้แล้วนะครับ
ใช่
ว้าวโอ้โฮดีมากเลยโอเคครับต้องบอกว่าพีกมากนะครับทั้งแรงบันดาลใจนะครับฟังเสร็จรู้สึก heal ใจด้วย แล้วก็รวมถึงได้แรงบันดาลใจในการออกไปลุยตามเป้าหมายต่อแต่ว่าวันนี้ยังไม่จบนะครับพี่อ้อม
ค่ะ
เรา better เรื่องความคิดแนวคิดแล้วเนี่ยเราต้องไป better เรื่องสุขภาพด้วยครับ
ไอ้ยะ
เดี๋ยวเราไปดูเลยว่า better เรื่องสุขภาพยังไงบ้างครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MasterChef Thailand
MasterChef Thailand เป็นไงบ้างคะเชฟแทมวันนี้
ครับผมเชฟอ้อมวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันครับ
เราอยู่กันใน MasterChef Kitchen เฮ้ย
โอ้โหไม่ธรรมดา
เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่เป็นเคล็ดลับความสวยอมตะของพี่ทุกๆเช้าเฮ้
อืมอยากรู้แล้วครับ
ย เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยครับ
เริ่มเลยนะคะเมนูนี้ไม่มีชื่อแต่บอกเลยว่าทุกคนนะคะที่
เออ
ไม่ทานกาแฟพี่อ้อมเป็นคนที่ไม่ทานกาแฟแต่เมนูนี้ทำให้พี่เปลี่ยนสามารถแบบ
อืม ครับ อืม
ชอบกลิ่นกาแฟ
อา
แล้วก็สามารถทานผลิตภัณฑ์ Body Key by Nutrilite คือแบบอร่อยขึ้นเยอะมากเลยน้องแทมอันดับแรกเลยนะคะเราจะใช้
อืม ครับ
Body Key รสชานมเคยทานไหม
ครับผมเคยครับ
ชอบทานชานมไหม
ชอบทานไหมชอบเพราะว่ากลิ่นมันหอมแบบชานมนิดๆอาละมุน
มีความแบบ แต่ว่าจะไม่ได้หวานเหมือน feel ชานมไข่มุกนะคะทุกคน
ๆใช่ๆๆๆ
ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารที่
ครับ
รสชาติเนี่ยถูกใจประชาชน
อืม ใช่
พี่อ้อมเนี่ยทานอยู่2รสนะคะรส milk tea กับรสกาแฟคือแบบอย่างนี้เลยนะคะอ่ะต่อไปก็โปรตีน2ช้อนเริ่มเลยละกันเนาะเราใส่น้ำเข้าไป
อืม ครับผม อืม ประมาณ
ประมาณ 400 ml ค่ะ
400 ml
ใช่เทคนิคนะคะถ้าจะชง Body Key ให้อร่อยใส่น้ำก่อนเพราะถ้าใส่ผงก่อน
ครับผม มันจะติดแก้ว อืม
1ซองนะคะ
ครับผม
เสร็จปุ๊บโปรตีนค่ะทุกคน
ครับผม
นี่2 ช้อนนะช้อนนี้ให้กี่กรัมนะคะ
นี่ 8กรัมครับผม
โปรไบโอติกค่ะ
อา
มีจุลินทรีย์ชนิดที่ดีหลายสายพันธุ์นะ
ครับผม
ใส่เข้าไป1ซองค่ะ
อืม
น้องแทม
ครับ
บางวันนะพี่อ้อมสามารถ
อ๋อแบบ
ทานแบบใช่กรอกได้เลยนะคะเพราะว่าเราเสียดายที่ติดอยู่ที่ซอง
กรอกเลย อาจริงๆอร่อยด้วยนะแฮมรู้สึกว่ามันเหมือนแบ่บฟีลเหมือนขนมเหมือนกันนะ
ใช ใช่เลย
อืม
ทีนี้ถ้าแค่นี้คือแบบธรรมดา
ครับ
มันธรรมดาไปมากพี่อ้อมขอกาแฟหน่อยค่ะกาแฟแอมฟี่หน่อยค่ะน้องแทมอยู่ไหนเอ่ย
กาแฟนะครับกาแฟ อาโอเค
thank you thank you นี่ค่ะทุกคนผลิตภัณฑ์แอมฟี่ค่ะกาแฟสำเร็จรูป
นี้นะ ครับ อืม
เทคนิคก็คือเติมกาแฟลงไปนิดนึง
ครับ
อร่อยหอม
อืม
อุ้ย
แกะใหม่เลย
เสียงคุ้นๆไหม
โอ้โฮเออ
เฮ้ย
โอ้
อยากให้กลิ่นเข้าไปในกล้องจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมหอมไหมหอมไหมคะ
โฮ อืมหอมมาก อ้อหอม
หอมฟินมาก1ช้อนค่ะใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคน
ครับ อ
ไม่จำเป็นต้องชงร้อนนะคะ
ื ม เฮ้ยสูตรนี้ทำไม่เคยลองเลยนะ
จริงใส่เข้าไปได้เลยนะคะบอกเลยว่าสูตรนี้สามีรักสามีหลง
เออ โอ้โฮ
เฮ้ย ตัวเป็นของเรา
อา
กายเป็นของเรา
<chuckles>
หนึ่งอย่างค่ะที่ขาดไม่ได้คือน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็งอยู่นี่น้ำแข็ง
อานี่ครับนี่ครับนี่ครับน้ำแข็งน้ำแข็งใส่เลยหรือว่าใส่ทีหลังครับ
ใส่เลยครับเพราะเดี๋ยวเราเช็คพร้อมกันนะคะเขย่าเลยกันแล้วกัน
ใส่เลย โอเค อาให้เป็นแก้วอันใหญ่อันนี้ก่อนนะครับ
นี่ ทุกคนอาจจะคิดว่าเม็ดกาแฟแตกตัวหรือเปล่า เฮ้ยไม่น่าเชื่อกาแฟสามารถชงเย็นได้
อ๋อเฮ้ยดูดีมากดูดีมากครับ
สีนี่คือจะเข้มเหมือนชานมนะ โอเคค่ะ
อุ๊ย
ถ้า
ครับ
หล่อๆช่วย
อ๋อได้ครับได้ครับ
เขย่าแบบเขย่าแบบเฮ้ยเอ้
เออเขย่าแบบบาริสตา
ย
หรือบาร์เทนเดอร์ แอลกอฮอล์มาครับ
โอ้ยทำ ห้องน้ำเอ้ย
เฮ้ย
เราเติมน้ำแข็งลงไปในแก้วนี้นิดนึงนะคะถ้าสูตรนี้เนี่ยทานคนเดียวนะคะทานคนเดียวเนี่ยคืออิ่มตอนเช้าเลยถ้าทานในรถระหว่างไปขับรถไปทำงานต้องระวังปิดฝาให้สนิท
ฮึบ โอ้อันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมาก
โอเคนะคะเดี๋ยวแก้วนี้ให้แทมเลย
ครับ โอ
VIP นะคะส่วนอีก4แก้วนี่พี่ๆในห้องส่ง
้ อ
พี่ๆในห้องส่งรอเราอยู่นะคะเอาไงดีคะจัดเลยละกันขออนุญาตเทเลยนะคะ
ดีเลยครับจะได้ชิมกันทุกคน จัดเลยครับ ว้าวอันนี้นาทีระทึกนี่ผมได้ยินเสียงกลืนน้ำลายจากหลายๆคนนะครับตอนนี้ในห้องส่ง
โอ้ย อาจารย์อันนี้ของน้องแทมสุดหล่อของพี่
ครับผม ตื่นเต้นและอยากชิมแล้วนะครับขออนุญาตครับเชิญครับผม ชิมแล้วก็บอกด้วยครับว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อย
จริงปะ
มันหอมชานมแล้วมันก็มีความแบบว่า กลิ่นกาแฟนิดๆ
เป็นไงคะเป็นไงคะ
เป็นไงบ้างครับพี่อ๊อฟอร่อยไหมครับ
เป็นไงคะ
เยี่ยม
มันยังไงคะมันยังไงคะไหนเล่า
อร่อยนะครับ
โอ๊
เอาอีกได้ไหมครับ
ย
ครับโอ้โหเรียกได้ว่าเมนูนี้อร่อยมากครับพี่อ้อมครับเดี๋ยวต้อง
ปะลาปะลา
กลับไปชงกินเองที่บ้านแล้ว วันนี้ต้องบอกว่าสนุกมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมนูเด็ดวันนี้ แล้วก็รวมถึงแรงบันดาลใจจากพี่อ้อมด้วยวันนี้ขอบคุณพี่อ้อมมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ สนุกมากเลยวันนี้ค่ะ
แต่ก่อนจะไปนะครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับช่อง AmwayTHofficial ด้วยนะคะ
โอ้โหแล้วใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับอย่าลืมชม BetterMaker Podcast EP ถัดไปด้วยไว้เจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะ